สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สำนักสงฆ์ยะแปลทะ ตำบลแม่สอง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เรามาดูคราวที่แล้วที่เขากำลังก่อสร้างวัดกันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบกว่าวันเรามาดูนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านช่วยกันสร้างห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ ช่วยกันสร้างห้องน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ทำ โรงครัว เล็กๆนะครับ ตอนที่ประลัมพิธีเขาได้แล้วที่เขาทำประลัมพิธี วันนี้เขากำลัง ขุดหลุมเสานะครับ นี่ตอนนี้กำลังเตรียมดูเรามาดูบรรยากาศก่อนนะครับ ชาวบ้าน ช่วยกันทำเองนะครับ และตอนนี้มีพระอาจารย์ที่มาจาก พระอาจารย์ที่มาจากป่าห้วยนะครับ ก็ช่วยกัน มากับ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็พระพรรคพวกกันนะครับ มาช่วยสานต่อนะครับ ที่ตอนนี้กำลังขุด หลุม กันอยู่นะครับ เดี๋ยวดูดูบรรยากาศนิดหน่อยครับ ชาวบ้านมาช่วยกันขุดหลุมนะครับ ตอนนี้เขาว่าไม้อะไรพร้อมแล้วนะครับ เขาเลย เตรียมกัน หมู่บ้านก็อยู่ข้างล่างโน่นนะครับ นี่ตรงนี้เป็น ที่เก็บของชั่วคราวนะครับ ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างไว้ แล้วก็ จะได้ใช้ประโยชน์กันนะครับ เป็นที่เก็บของแล้วก็ที่พักอะไร ชาวบ้านก็ช่วยกันสร้างนะครับ ตอนนี้กำลัง เตรียมไม้เตรียมอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ศาลาชั่วคราวที่เขาสร้างไว้นะครับ นี่เป็นห้องเก็บของชั่วคราวนะครับ หลังนี้ หลังนี้ก็จะเป็นที่ ทำพิธีแกะไว้พระสวดมนต์อะไรตรงนี้ก่อนนะครับ เราไปดูบรรยากาศนี่หน่อย ครับเมื่อกี้เราดูข้างใน เป็น บรรยากาศโดยรอบนะครับจะให้ดูบางส่วน เป็นโรงครัวชั่วคราวนะครับ ชาวบ้านก็มาช่วยกันดีมากนะครับ ตอนนี้น่าจะทำได้เร็วอยู่นะครับคิดว่า มีห้องน้ำอยู่สี่ห้องนะครับที่ทำไว้ ครับ ตอนนี้กำลังขุด หลุมนะครับ ชาวบ้านกำลังขุดหลุม ศาลานะครับ ช่วยกันขุดกัน คนละหลุมสองหลุมนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ลงเสานะครับ เสาต้นที่สองกำลังจะขึ้น ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่ง ตอนนี้กำลัง เริ่มตั้งเสานะครับ เสาตอม่อนะครับเดี๋ยวจะมีการต่อขึ้นมาอีก วางไว้ก่อนนะครับ นี่ พร้อมแล้วนะครับ แถวนี้ยังไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับก็เลยใช้เครื่องปั่นไฟ ตอนนี้ โครงเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โครงเริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังขึ้นโครงแล้วนะครับ ตอนนี้เสาขึ้นหลายต้นแล้วนะครับ ทั้งสองชั้น ตอนนี้เสาขึ้น เกือบครบแล้วนะครับ ตอนนี้ ขึ้นโครงกัน ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เสาขึ้นเกือบจะหมดแล้วนะครับเหลือแต่ข้างหน้าอีกสามต้นไหนนี้จะทำทีหลังนะครับ เสาขึ้นหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะขึ้นโครงน่าจะได้มุงหลังคาวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ
เพอายุวโนสุขังพะลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ หลังคาเขามุงได้ ข้างหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้น่าจะ มุงเสร็จแล้วนะครับ ยังเหลือเสาหน้าอีกสามต้นนะครับที่จะเอาขึ้น วันนี้เขาน่าจะเอาขึ้นแล้วนะครับวันนี้ ตอนนี้มุงหลังคาได้ หลังหนึ่งแล้วนะครับยังเหลือมุกนะครับยังไม่ได้มุง วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ จะร่วมกันทำนะครับแล้วก็จะหยุดอีกสัก พักหนึ่งนะครับแล้วค่อยว่ากันใหม่ นี่เป็น ชาวบ้านที่มาทำอาหาร ถวายพระแล้วก็เลี้ยงคนงานที่มาช่วย ทำ สร้างวัดนะครับ จะมาทำทุกวันนะครับ เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ
我们今年没有，那老等难多呢，没有那么多比我呢。那个呀，他我这个他他他。
ตอนกลางวันแดดจะร้อนมากนะครับ นี่เป็น ศาลาที่เขาร่วมกันทำนะครับ เหลือแต่มุกเดี๋ยวเขาเขาจะมุงวันนี้ให้ แล้วเสร็จแล้วก็ ค่อย มาทำต่อทีหลังครับ นี่คือบรรยากาศบางส่วนนะครับ เหลือมุกหน้านี่ครับที่กำลังมุงอยู่ กำลังใส่โครงแล้วก็จะมุง ให้เสร็จนะครับน่าประมาณอีก ครึ่งวัน ครึ่งวันวันนี้นะครับน่าจะเสร็จ ตอนนี้เรามาดู มุม หลังศาลาหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เหนือศาลานะครับ นี่เป็น ศาลาที่ ยะแปลทะนะครับ ก็ต้องเอ่อยังต้องต้องทำอีกเยอะนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับตรงแถวนี้เอ่อยังไม่มีต้นไม้นะครับจะร้อนมากนะครับกลางวัน และเป็นศาลาที่ เอ่อเขาช่วยกันสร้างนะครับ และนี่คือศาลาที่เขา ร่วมกันสร้างนะครับตอนนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ถึงวันนี้นะครับได้ประมาณนี้นะครับ มุงหลังคาก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะ ทำต่อเองนะครับ